สวัสดีค่ะ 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 มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเดินที่ตลาดปลาจตุจักรโซนลานเร่นะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปลานเร่ เดี๋ยวเราพาไปดูโซนห้องเช่ากันก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้าง ขอบอกว่าสิ้นปีแบบนี้ก็ยังคึกคักอยู่นะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ยังไงก่อนเราบอกว่าโซนห้องเช่านะคะ ก็คือแบบครบครันมากๆเลย อุปกรณ์เอ่ยอะไรเอ่ยปลาเอ่ยอย่างข้างหน้าเราเลย ปลาทอง อันนี้ก็จะเป็นตัวน้องๆหน่อย แต่ว่าถ้าตัวในตู้ก็จะแบบสวยๆใหญ่ๆเบิ่มๆนะ ให้ดูทรง อันนี้เดี๋ยวเราจะพาส่องกันแบบว่า ข้างนอกก่อนไหม อุ้ยเขามีถุงแบบนี้ด้วยเหรอ เราก็ส่องไปสิ เดี๋ยวก่อน แอบดู ในตู้ไม่ดูนะ ดูในถุง งงไหม น่ารักอยู่นะ อ่ะ ราคาเพียบพร้อมในตู้เลย บนถุง เอ้ยคุณ ตัวนั้น ท้องดำ หางดำ มันเท่นะ สิ่งห้าสีท้องดำ เอาไปไหนแล้วล่ะ นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างใน ตัวนี้ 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 อ่ะ ไปเราไปกันต่อ อ่ะใครสนใจชอบปลาคาร์ฟอันนี้ตัวเล็กแบบ ตัวเล็ก ตัวเล็กเท่านิ้วชี้ ใหญ่กว่านิ้วชี้หน่อยนึงนะคะ อันนี้ตัวละ10 บาท 12 ตัว100จัดไป ไซส์ใหญ่เขาก็มีนะคะ ข้างในอีกเลย มีหลายตัวเลย ริมทางเดินแบบนี้ย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าโซนตรงนี้ที่เรามาอยู่เปิดทุกวันเลย ใครสนใจก็เข้ามาได้นะคะ ดูปลาเขาก็จะมีปลาแบบสวยๆนะ ตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆ แล้วก็เป็นพวกแบบปลากงปลาเกตต้นมงต้นไม้นี่อันนี้ดูราคาเลย15 บาท 2 ต้นขึ้นไปนะ7 ต้น100เท่านั้นจ้า ยังไงช่วงเทศกาลแบ็คโกต้องมาหรือเปล่า ปลาที่เหมือนน้องผีหน่อยๆล่องอ้อย บันกาเลียอะไรอย่างนี้ หรือว่าใครที่จะเป็นแบบสายแม่น้ำก็อินซีเน็ตไปปลาดงปลาดุอุ้ยมีข้างล่างมีหมูกระโดงสูงตัวใหญ่อยู่นะซ้ายมือค่ะ ซ้ายมือค่ะพี่ ซ้ายมือค่ะ นี่นี่อันนู้น กระโดงมันเลิศนะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเต๋อเอาไปเลี้ยงอีกให้มันใหญ่กว่านี้อีก นี่เนาะ หรือยังไงใครที่ชอบแบบ หาตู้ปลาข้างหน้าเราเลยไหม มีหลายขนาดมากๆเลยนะคะ ตู้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่อันนี้มีตั้งแต่อะไรเห็นตู้ไซส์เล็ก7 นิ้วที่มาพร้อมไฟ150เนาะแล้วก็ถัดมาก็ตามราคาขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าที่น่าสนใจมันจะอยู่ฝั่งโน้นที่มันแบบตู้ใหญ่อลังการเลี้ยงปลามังกรอะไรอย่างนี้นะ มาเราเดินเข้ามาหน่อยกันดีกว่านะคะเข้ามาตรงนี้ ก็ยังเป็นโซนของถ้าใครอยากได้ไม้น้ำนะคะอันนี้เลยก็แนะนำอีกหนึ่งอัน หนึ่งร้านนะคะที่เขามีแบบไม้น้ำหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะ ย้ำกันอีกทีโซนตรงนี้เปิดทุกวันนะคะใครสนใจก็เข้ามากันได้เลยนะจ๊ะ หรือว่า ยังไงด้านหลังไหม ให้แอบดู ด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นปลาที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะปลาตัวเล็กๆปลาตู้ นะ จริงๆอะเราอะอยากให้ดูแบบ เนี่ยน้องสีแดงแล้วแบบสีสดมากแต่ว่าน้องตัวเล็กอะน่าจะมองไม่ค่อยเห็นปะ มันน่าจะ สีแบบดีมาก เอาตัวนี้ไปก่อนละกัน เห็นไหม เห็นอยู่เห็นอยู่แปลว่าเห็น เอามาต่อจ้าใครที่ชอบปลา เขาเรียกว่าอะไรนะปลาดิสคาร์บอมบาดัวแอบถ่ายข้างนอกแอบถ่ายข้างนอก เดี๋ยวเราแอบวันนี้แอบข้างนอก เป็นแบบตัวเล็กๆไม่ใหญ่ ตัวประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วนะไซส์นี้ที่เขาเอามาแต่ว่า บางล็อตที่เขายกมามันก็จะมีแบบล็อตใหญ่น้องรู้จักบอมบาดัวไหม เดี๋ยวอีกหน่อยจะพาไปรู้จัก เนาะ หรือว่า ถ้าใครอยากได้แบบอาหารแช่แข็งหนอนไรแดงนะคะเขาก็มีปั๊มแล้วก็แพ็คใส่ถุง ให้เลยทีเดียวนะอุ๊ยอันนี้น่ารักปะ ตาเขามีแบบตาสีดำด้วยนะ ร้านนี้ปลาทองก็สวยนะ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยชื่อ OK Go Fish นะคะ อยู่ที่ห้อง B10 เลยในซอย 3 เข้ามานิดนึงก็ถึงแล้วนะจ๊ะ ใครสนใจก็เดินเข้ามาได้เลยในซอยนี้ก็คือมีแบบ ครบครันอันนี้คือแค่ซอยเดียวนะที่เราเดินผ่านมีทั้งอะไรปลาคาร์ฟก็มีหางนกยูงก็มากุ้งคงกุ้งแคระก็ได้ปลาทองดิสคัสอะไรอย่างนี้ก็มาหมดอุปกรณ์ก็มีนะคะเอา มาถึงโซนข้างในตรงนี้นะจ๊ะเราเข้ามาในโซนลานเร่แล้ว ยังไงร้านแรกเลยไหม ปลาใครที่ชอบเป็นสายปลาดุปลาแม่น้ำ อันนี้แนะนำเลยอาทิตย์ที่แล้วเราโดนช็อต feel ด้วยปลากระโฮ
แต่เวลาถ่ายตามแม่น้ำมันจะไม่ค่อยเห็น
มันไม่ค่อยเห็นเพราะว่า น้องตัวใหญ่อุ้ยแต่ว่าวันนี้เขาไอ้นี่อยู่นะถุงเขาใหญ่ ไหนขอดูหน้าปลากระโฮก่อน หน้าน้องเป็นยังไงก่อน อ๋อ แล้วเราก็จำไม่ได้หรอก เห็นปะ
เห็น
เห็นอยู่เนาะ ยังไง มีอะไรอีกวันนี้มีอะไรดูแบบ ดูเป็นปลาแปลกๆที่ ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวดูก่อนนะ ปลาไหลหรอดูปลาไหลไหมเราแอบเข้าไปดู เห็นปะเดี๋ยวเราต้องอันนี้ไหม
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เห็นอยู่ เห็นอยู่แปลว่าเห็น เห็นอยู่แปลว่าเห็น ปลาไหล อันนี้ก็ ถือว่าแปลกอยู่นะเพราะว่า ไม่ค่อยมี ไปต่อไปต่อ ย้ำกันอีกทีละกันโซนนี้นะคะที่เราพามาดูกันอยู่ตรงนี้นะเปิดเฉพาะวันพุธเท่านั้นเลยนะคะแล้วก็มีแบบโอ้ยหลบหลบหลบหน่อย แล้วก็มีหลายปลามากๆเลยนะเขาก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์ของตรงลานตรงนี้คือเขาแพ็คมาเป็นถุงเพื่อที่จะแบบ พร้อมยก กลับบ้านได้เลยทีเดียวนะอันนี้ก็เป็นแบบ ยังไง ปลากัดจีนแฟนซีหางเขาก็จะพิ้วๆยาวๆหน่อย เหมือนถุงอารมณ์เหมือนถุงสุ่มเพราะว่ายกไปเลยไม่ได้เลือก นะคะ ตรงนี้เลยข้างใน อย่าลืมแวะเข้ามาโซนข้างในนะคะโซนข้างในที่เขามีแบบว่า
ปากเกร็ด
นี่ ทะลุถุงปลากัดไปนะที่เขามีปลาหางนกยูงสวยๆนะเข้ามาแวะดูกันได้เลยนะจ๊ะ มาต่อมา วันนี้ยังไงปลา
ใหญ่
ปลาตัวใหญ่เหรอ อันนี้ปลาอะไรอะคะ
ก็ไข่
อ๋อปลายี่โสก
ตกใจนึกว่าจะยกถุงใหญ่
ไม่ เห็นมันดูลำบาก
นึกว่าจะยกถุงใหญ่
จับหน่อยมันหนักไปไหมอะ ยกไม่ไหวอะ ไหนตรงนี้มีปอมปลาดัวไหม สีนี้แปลก แปลกป้าปกติมันจะเป็นสีน้ำเงินแต่อันนี้มันเป็นแบบ ลายแดงมาเลย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ คุณต้องมาทางนี้ป่ะ
ที่มันเห็นมัน
เห็นไหม
เนี่ย
นี่ คุณ อวดก่อน
ปลาอะไร ปลาบู
ปลาบู ตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่เลื่อยป้าอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เอ้ยกับไอเอ้ยกับไออุ้ย เอ้ยกับไออยู่บนบก เขาก็สนใจเหมือนกับเราเนาะ
ก็สนใจ
เรา ก็ดูกันแค่นี้ ไป สวย คุณไม่แวะดูปลาทองเลยอ่ะ สวยปะ นี่ถ้ามันอยู่ในตู้มันต้องแบบพลิ้ว
เราไม่ได้ดูปลานี่นานแล้วนะ
อ่ะเรามาหยุดอยู่ที่ร้านนี้กันบ้างดีกว่าเขามีอีกหนึ่งร้านนะคะที่เขามีปลาหมอมาเลวีค่อนข้างเยอะเลยร้านเล็กๆนี้นะแต่ว่า อัดแน่นไปด้วยหมอมาเลวีแบบหลากหลายมากๆเลยดูตัวข้างหน้าเราก่อน สีแบบ เนี่ยตัว60-70ราคาไม่แรง ใครที่เป็นสายปลาหมอมาเลวีคอมเมนต์มาหน่อยว่าแบบ เอาสีไหนชอบสีไหน
นี่มีลายนี้ด้วย ลายเสือเลย ที่สั่งนี่ลายอะไร
อันนี้เป็น Living Stone ครับพี่
Living Stone
ใช่ครับ Living Stone ปากยาว5 สี
ปากอันนี้คือปากยาว5 สี
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นแบล็คเวจิอันนี้จะเป็นพวกตระกูลปลาวาฬ
พี่คุยไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ อันนั้นอะไรนะคะ
เป็นฮาร์ดเวจิมันจะเป็นพวกปลาวางไข่ ส่วนพวกมาลาวีมันจะเป็นปลาอมคือมันอมไข่ไว้ในปากไอ้พวกนี้จะเป็นปลาวางไข่ไว้ตามพวกพื้นพวกกระถางอะไรเงี้ยครับ มันจะอยู่พวกตระกูลเป็นพวกเวจา
อ๋อ คือวิธีการวางไข่ไม่เหมือนกัน
ใช่วิธีการเพาะพันธุ์
อ๋อ ไอ้ถ้าเป็นมาลาวี
เป็นมาลาวี
เขาจะอมอยู่ในปาก
ได้ครับ
อ๋ออ่ะแล้วถ้าเขาอมไข่อยู่ในปากแล้วเวลาเขาคลอดออกมา
เราต้องบีบออกนะถ้าเราไม่บีบออกอ่ะเวลาเอาลูกปลาเขามาโตในปากเนี่ยเขาจะบ้วนออกพอบ้วนออกแล้วตัวอื่นอ่ะจะไล่กินลูกปลา
อ่าฮะ
ใช่เราก็เลยต้องบีบไข่ออกจากปาก
เพื่อเราจะได้เก็บไข่ไว้ให้เขาโต
ใช่เพื่อที่ จะเอาลูกที่ว่าเป็นตัวแล้วจากปากเขาออกมาแล้วก็ไปอนุบาลขึ้นทำไซส์2 นิ้วไล่ขึ้นไปอีกทีใช่
แล้วไอ้ที่เขาบอกไอ้เป็นพวกปลาวางไข่นี่คือเราก็เก็บปกติได้เลย
อันนั้นไม่เก็บอันนั้นเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะเลี้ยงเอง ใช่พอปลาจับคู่แล้วเดี๋ยวตัวเมียจะวางไข่ลงพื้นแล้วเดี๋ยวตัวผู้จะว่ายเข้าไปฉีดน้ำเชื้อ แล้วก็จะออกมาเป็นตัวเล็กๆเข้าขึ้นได้ครับแล้วเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงพ่อแม่เขาจะเลี้ยงเอง
Feeling เหมือนปลากัดเหมือนกัน
ประมาณนั้นเลยครับ
ประมาณนั้น
ใช่
เนาะ อ่ะ
ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
โอเค ฝากร้านหน่อย
NS Farm ครับเป็นเพจ NS Farm เลยตัวพี่ ครับผม
ได้ขอบคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราส่องก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีลูกเล่นนะเขาเอาขวดสูงมา เพื่อที่จะได้เห็น เนี่ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ สีมันตะมุตะมิไปหมด โอ้นี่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 กำลังแบบ สยายแผ่กลาง มันกลางได้กว่านี้อีก แต่ต้องหาตัวล่อหรือเปล่า สวยอ่ะ
ส่วนมากปลากัดในนี้จะเป็นปลากัดสายประกวด
สายประกวดเนาะ
สายประกวด
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครสนใจก็เข้ามาได้เลยที่ตลาดปลาโซนลานเร่แบบนี้นะคะ มีทุกวันพุธเท่านั้นนะ มีตอนกลางวันนะทุกคน กลางคืน อันนี้เราย้ายเวลามาแล้วนะคะ ใครสนใจก็มากันได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ We wish you a Merry Christmas.